สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ เรามาเริ่มกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสำหรับวันนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับก็มีเพียงจังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ที่ยังคงเป็นสีส้มอยู่นะครับ ขยับขึ้นมาดูที่พื้นที่ภาคกลางและก็พื้นที่ภาคเหนือนะครับในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็พื้นที่ภาคใต้นะครับที่ในภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า7วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า7วันเนี่ยถือว่ามีแนวโน้มที่จะยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่อื่นๆนะครับที่มีแนวโน้มที่จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับสามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับหรือว่าเว็บไซต์ Air4Thai นะครับและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ